สวัสดีค่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้สาวเจ้ยสิมาป่นเห็ดไข่สู่พี่น้องกินเด้อค่ะพี่น้องเอ้ย นี่เห็ดไข่ที่หามาได้ล้างแล้วมีแต่งามๆสวยรวยเลยสำหรับมื้อนี้สิบ่ได้ปิ้งได้ย่างเด้อค่ะพี่น้องสิเอาะ สูตรบ้านหัวนาอีหลีอีหลอเลยพี่น้องสูตรบ้านหัวนาเอาะเอาะเห็ดป่นเบิ่งติล่ะเห็ดไข่ขาวดอกใหญ่ๆเออ
อ๋ออ๋อ
เอาะแม่นเอาะเอาะ
อ๋อหมายถึงอะไร
เอาะหมายถึงอุก็เอาไปใส่หม้อแล้วก็ปิดฝาเลยเพราะว่าน้ำในเห็ดมีถ้าไม่อย่างนั้นก็ใส่น้ำไปนิดนึงแต่ว่าการเอาะต้องปิดฝากันกันเห็ดมันติดอยู่ก้นกับติดอยู่ขอบหม้อจังซี่นะนั่นแหละต้องปิดฝาให้มันหุมให้มันฟูมขึ้นไปไปเบิ่งขั้นตอนการเฮ็ดป่นเห็ดไข่แบบเอาะๆเลยค่ะพี่น้อง อันนี้สิอูเห็ดเลยค่ะพี่น้องใส่น้ำน้อยๆ
อืมกระทะเราก็ผ่านงานมาเยอะ
ผ่านงานมาเลอะมาเยอะมาเลอะ เห็ดลงไปเลย
อุ้ย
อหย่าง
น้ำห้อนกระเด็นใส่คนอุ้ย
เฮ้ยอันย่างของน้ำกะเออน้ำห่อนโป่งกะเออ
น่ะบ่เออสิให้เฮ็ดอีหยังซั่นสิให้วางได้ซั่น
อุ้ยตา
โอ้ย
ย
น่ะ
นี่คันดอกจังสีแห่งแต่หอมเลยพี่น้องนี่อ้อเอานี่
แม่นแม่น
นี่อ้อเอา
หมกกะหอมครับย่างกะหอมเฮ็ดจั่งใดกะหอมครับเอาใส่ดังหังหอมครับ
นี่ปิดฝาไว้
ปิดฝาไว้มัน
กำลังเหลือมยุบ
นี่ครับกำลัง
มันกำลังอุ้มเดี๋ยวดอกเห็ดก็สิยุบพอกลายเป็นน้ำ
อันนั่งนั่งอยู่นี่ควนอายหวนๆออกนี่หอมหอมพี่น้อง
หอมหอม หอมกลิ่นเห็ดไข่
หอมอีหลี
เป็นหยังจังบอกผิดบอกถือคันว่ากินก็กินเพิ่นว่า
นะ ก็ว่ากินน่ะเนาะ
เป็นอายเป็นควรเลยสุกแล้วปิดแก๊สค่ะพี่น้องมาทีนี้มาขัวบักพริกขัวพริกแล้วล่ะ ลงไปคั่วพริกกับหอมแดงด้วยค่ะพี่น้องบางท่านบางคนเพิ่นก็ว่าใส่หอมน้อยๆใส่พริกใส่บักพริกใส่หอมน้อยๆโอ้ยหมดไตก็ซ้ำเถอะ ห่วยบ่แม่นตัวละมันเป็นแม่ เพิ่นว่าให้มันถือกินเห็ดไข่ก็พอดีว่า สาวเจ้ยได้กินดุแล้วก็ กินกินดุแล้ว ก็เฮ็ดตามสไตล์สาวเจ้ยเนาะค่ะพี่น้องก็สิตำจั่งซี้แหละตำป่นแบบนี้แหละมักหัวหอมหลายแหน่จั่งซี้ เพิ่นว่าเห็นเพิ่นคอมเมนต์ว่า คอมเมนต์บอกน่ะนะว่าใส่หอมน้อยๆ
เดี๋ยวมื้อนี้ได้มาหลายก็สิได้เฮ็ดน้ำยาขนมจีน
แม่นคือพี่เล็กเนาะเพิ่นก็ซุบแป้งทอดนำจั่งซี้
ครับสิได้เฮ็ดน้ำยา อืมสิได้เฮ็ดน้ำยาขนมจีนให้พี่น้องได้หอมห่วยๆนำกัน
อืม
ให้ให้ให้ได้ถืกก้อยนำกัน
เอาตำแหลกล่ะก็
อ๋อยั่วอีกจักหน่อยซั่น
พอพอพอ
เอา
เอา สูตรบ้านหัวนาคักๆได้นี่พี่น้อง
ครับ
ปลาทูหนึ่ง
ปลาทูนึ่ง เอาแต่เนื้อเด้อครับก้างบ่เอา
ห่วย <laughs> อยากฆ่าคนเด้ แล้วก็เนื้อปลาทูเค็มลงไป ปลาทูเค็มก็ตัวหนึ่งประมาณนี้เพราะว่าปลาทูเค็มย่างบ่แม่นปลาทูเค็มสับคันปลาทูเค็มสับสับทั้งโตแล้วเอาไปหมกใบตองมันก็สิเค็มเกินไปจั่งซี้แต่ก็ล้างก่อนสับนั่นแหละแต่ว่ามันก็สิเค็มโพดอือเห็ดลงไปอือค่อยยั่วเด้อ
ขั้นตอนนี้ต้องคอยครับพี่น้อง
ผง
ยั่วแรงบ่ได้มันสิฟง
หามาได้มื้อนี้ป่นให้เบิดเลย
แม่นครับ
ป่นแบ่งกันกิน
<laughs> โอ้ ตกไกลอยู่เด้อนี่ อั่น ป่นเห็ดมื้อนี้
ตกไก่อยู่มีออเดอร์มาอยู่
<laughs>
ออเดอร์ป่นเห็ดนำบัดนี้
ออเดอร์ บ่แม่นสั่งเห็ดสดเดะพี่น้อง สั่งป่นนี่ล่ะ
สั่งป่นเห็ด
<laughs> บ่บอกว่าผู้ใด
ค่อยยั่วรสปรุงรส
เอาเลยเอาเลย ฮ้วย
ปรุงรสยั่ว
อี อีกจักหน่อยแหน่
พอพอพอ
มา
เห็ดสด
บ่ต้องแหลกหลายก็ได้พี่น้อง นี่ล่ะพอ
นี่แหละ เห็นหน้าตาจั่งซี้
เป็นตอนเป็นตอนนี่แซ่บ
แซ่บเด้อพี่น้องเห็นแต่ว่าเป็นจั่งซี้
ครับ
แซ่บ
เราบ่ได้ใส่พริกแดงก็เลยบ่มีสี
คนเพิ่นเคยเอาะเพิ่นก็เอาะเอ่ออย่างเช่นคุณยายจวบคุณยายจวบเพิ่นสิมักเอาะป่นโอ้จะแม่นขูดโคกแรงหนวกหูพี่น้องนี่แหละ
อืม อา
ป่นเห็ดไคสูตรบ้านหัวนาแล้วแล้วก็เอาคันมีต้นหอมผักชีหอมเปรย์โรยหน้า
ครับ แล้วแต่ความชอบครับผม
แล้วล่ะอืมแล้วถ้วยก็จะเป็นถ้วยงามสั่งแล้วแล้วซุบเห็ดไข่ป่นเห็ดไข่แจ่วเห็ดไข่แล้วล่ะพี่น้องไปกินข้าวกันแบ่งให้ตาโดยนี่ก็แกงแกงร้อนๆเลยแต่บ่บ่มี
แกงเนื้อ
บ่มีอ้ายแกงใส่หน่อไม้แกงหน่อไม้แกงเองมีแต่อาหารทำเองเดี๋ยวไปส่งตาโดยก่อนแป๊บนึงก่อนที่สิกินข้าว
ไปตัดไปตัดของผู้ใดเนาะสิเวียนนี่ไปเนาะ มีหมองเดียวอะไรเขามามันไง
ตาโดยเอาเอาไว้บอกไหนเอาไว้น้ำตาลนะอาหารพร้อมผักพร้อมแตงกวาของตาทองผักขา
ของสนม
ของสนมสวนเฮาอยู่สนมมา
อืม
กินเลยบัดนี้มาเห็นหน้าแล้ว
มามามาป้ามา
มาสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
มาเด้อกินข้าวมาบ่ต้องเข้าโลปานนี้ดอกมาเด้อมากินน้ำกันป่าสองกินข้าวแรงมื้อนี้
มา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 ป้ามา เนี่ยเอาเลยจังได
เอาเลยสิแล้วติ
อืม
โอ้ยบาวีคือตักแต่ข้าวเหี่ยมให้เนาะ
ของแซ่บเด้
นอนแล้ว
ไม่เขาตั้งค่ากินละเจ้า
โอ้ย
อุ้ยเรา
กิน
เราเราแซ่บก่อนหมู่เด้นั่น
กินก่อนหมูกินแล้วก่อนหมู
บ่ทันได้แล้วซ้ำ
ตักไป เอาข้าไปเตรียมมานี่ล้างผักล้างผักล้างหญ้าไปหาเห็ด
มื้อนี้ไปเก็บเห็ดครับ
ได้บ่
อืม
ได้อยู่
เลยมาป่น
นี่ได้มาป่นได้พอป่น
อืม
ไปมอเตอร์ไซค์
อืมแม่น
มา
เอาเลยเอาเลย
อื ผักเย็นแขว
อุ้ยไปซื้อแป้งใส่มือใหญ่อะเถอะ
ฮะ
ก็ลองกลุ่มว่ามันก็
ผมอบต
โอ้ของหนักปื้อ ได้มาแต่เว้นพุ่นบ่
ครับ
มันกำลังออกทีเนาะ
มันก็
มันออกแล้ว
มันก็ออกเรื่อยๆแหละคือมันออกบางช่วงแห้งๆนั่นแหละ
แต่มันห่าง
ปลา ปลาใดก็
มันห่าง มันชาวบ้านเพิ่งเคยไป
บ่เคยไปเลย
มือไปสามปลา
อืม
ตากแดดแขดดอนน้องบัว
อืม บ่ได้ไปไส เฮ็ดกับข้าวแล้วก็มาเรือน
ยังไงเริ่มงานมื้อแรก
บ่ว่าจั่งใดนะ
พี่น้องบ่เห็นฝน
บ่บ่ว่าจั่งใดนะก็ ก็รักรู้จักเนาะ
อืม
ไปอีกคนหนึ่ง
เรียบร้อย
ยายมิวบ่ได้ย่างมาติบ่มีหน่อไม้ปอก
ย่างมาแล้ว บ่มีหน่อไม้
แล้วมันดมเห็ด ถ้าอมไรหนามั่ง
เออ
เอามาแต่ไส
ขนม
ซื้อมาแต่สนมผมเลยนะมันบ่แซ่บ
มันบ่แซ่บคือ
มันบ่เหม็น
มันบ่บ่ฉุนคือ
แม่นบ่ฉุน
อืมนี่เลยดิ ชุนแห้งมัน
สู้น้ำบ้านเฮาบ่ได้
แซ่บบ่ไอ้คำหลวง
<laughs>
เออเออ
ผักขาบ่มีหนาม แซ่บเบิดเลยเนาะ
แล้วว่าสิเอานั่นมาให้มึงพะนะวะ
ขอเกี่ยวหน่อไม้
ขอเกี่ยวหน่อไม้
อืม
คันเฮ็ดออกแล้วก็บ่ได้ไปเอาดอกอ้าย
อุ้ยหนามเต็มอยู่ว่าบ่มีหนาม อืม
หน้ามันอ่อนมันน้อยๆ
ก็บ่มันเขาหักอ่อนเด้
แม่น โอ้แซ่บ
ว่าคันไปเก็บหน่อไม้ไอ้ผักขาเรือนผู้ใหญ่ มีแต่โป้เบิด
นะ เป็นหยัง
อันน่ะ
มดแดง
หมด
อืม
มดแดงมักตั่ว
เออ
ผักขาเนาะ
แม่นอยู่นำยอดเลยแหละ
มันขึ้นมันอยู่ยอดว่ะต้นอันนี้
ครับ
อืม แซ่บแห้ง
ไส
ไม่โดนเดี๋ยวกินป่น
นั่นต้นไหนกินป่นเห็ด
อืม
โอ้อีพ่อ
ยายไรก็แกง บอกอีหุ่มให้
น่ะ
อืม
ใส่ปลาทู
ราคาถ้วยนี่ล่ะใส่ปลาดุก
อืม
สองมื้อก็สิสิเบิด
เออ คนเฒ่าเนาะ
ผู้เฒ่ากินเนาะ
เออว่าเรา กินก็เสีย กินบ่
ยังไงเรียกอะไรกิน
แกงมะรุม จะซื้อกระเพาะปลามาให้นั่นละ หมูวันแล้ว อืมผู้อยากก็ซื้อมาให้กิน
ยังเคยเห็นเขาไปที่ได้หน่อย
สั่นว่า
ให้เขาสิหัน
โอ้
อืม
ขอโทษขออภัยครับ
อ่อนอ่อนหวานหวาน อืมแบ่งแล้วก็เหลือซั่น
มีความสุขที่ได้แบ่งปันครับ แซ่บนำกัน
อืม คน
หอม
แม่น มันเป็นหยังมันอีหยังติด มันปาก
เฮ้ย
เบิ่งด้วย
สะอาดแล้ว
จนกว่าบ่อยากกินหลายหรอกมันสิอิ่มก่อนเขา
อืม เราต้องกินน้ำเนาะ
น่ะ กินถือดอกเห็ดสุดยอดเลย
มามามาพี่น้องมา
ขนมกุ้นนะ กินทั้งกาดเลย
นะ
อืม
กินทั้งการเนาะเพิ่นอยู่ต่างประเทศเนาะเพิ่นเสียดาย
แคลดี
อยู่บ้านเฮาถึงสิได้ มันหาง่าย
สดๆเลยมันสดตัว
พูด ถ้าโดยเทศกินมัน
มันก็คือผักกาดนั่นแหละ
ขันสมผัก
โอ้ตาด้วย
ฮะ
มาได้กินข้าว
เออ
อืม
คือผักกาดนั่นแหละแต่มันกันคนคนเฒ่าสมัยตะกี้เขาเจ้า
ขันสมผักแป้นมาอุ้ยเบิ่งตอนเห็ด
ตากแดดแล้วมันเหี่ยวเนาะ มันก็เหนียว
เน้นๆหอมๆ
อันนี้กินข้าวน้อยกินแต่ผักกับป่นเลย
อืม
สอนสดเลย
สองคนพี่น้อง
สองคนพี่น้อง สองคนพี่น้องนะนี่เฮาเป็นสองคนพี่น้องนะ
บ่แม่นสองคนครับพี่น้องซ้อนกลางมีแต่ป่น
พี่น้องท้องคนละสองแม่
นี่กินได้อยู่
<laughs> เนาะจะโดด
พี่น้องคนละสองแม่ พี่น้องว่า
อืม
พี่น้องเดียวกันนั่นแหละ
อืม บ่ต้องหาหากันโดย
นะ
อืม
ยายเหมียว
เขาบอลแล้ว
เออเออยายยายเหมียวนอนแล้วอีหลีแหละ
อืมนอนเบิ่งโทรศัพท์ด้วย
บ่นอนที่ไหน นอนนอนแล้วตื่นของเขาแล้ว
อืม
ไอ้ตัวมันยังเรียกว่าลูกได้ไป โอ้
อืม
ไปได้หรอ
แบบผู้เฒ่าเนาะ
เดี๋ยวสินอนให้
อืม
ผู้เฒ่าเพิ่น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 ตื่นดึกตัวได้ด้วย
คนเฒ่าผู้ว่าเฒ่าคนเฒ่า
แม่นจะด้วยตื่นสาย
ก็โดย ตื่นแปะหกโมง
หมายความว่าเที่ยงคืน
ตื่นมาแล้วยากเฝ้า
เขาตั้ง
ใส่บาตร
หุงข้าว เพื่อกับบ่ทัน
บ่ทันแล้วอัน
เป็นผู้สาวสินอนที่ที่สุดคือตะโดย
ตะโดย
ก็จะจะไม่กล้า
อันนี้บ่เป็นแฟนครับ
อืม
บ่ได้ตัวครับเว้าอีหลี
<laughs> หัวถึง
นอนบางมื้อ
หัวถึงหมอนนอนเลย
บางมื้อตะโดยนี่ เอาเข่าใส่อันใส่หม้อข้าวแล้ว แต่ว่าไปปิดฝาหม้อของเขาไปไปกด แต่ว่าใส่ข้าวเนี่ยบ่ทันได้เอาใส่
เออ ใส่หมอเขา
หลวงหลวงพ่อว่าสิไปตักเขา เขายังเสียน้ำอยู่คือเขา เว้าหยอกหัวเราะม่วนซื่นพี่น้องแต่ก็เว้าอีหลีนั่นล่ะ
ก็เรื่องจริงกันแหละ
ครับ
ใครๆหลายคนก็เคยเป็น
แม่น
อันนี้แหละกินอ่างตำนี้แหละค่ะพี่น้องมันคือแบบ
อืม
มันกินอ่างอยู่เรื่อยๆแหละ พอกันมาคลิปหน้าแล้วค่ะขอบคุณทุกๆท่านเด้อค่ะเด้อที่เขามา
ฮ้อน
ติดตามรับชมสาวเจ้ยบ้านหัวนาพาเลาะชีวิตบ้านๆเนาะค่ะเนาะอันนี้ก็เป็นสาวเจ้ยสตอรี่นั่นแหละชีวิตบ้านๆนั่นแหละเอาไปก่อนค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ